ขออนุญาตสั่งแบบแนวดิ่งเลยดีกว่าค่ะ
อย่างละหนึ่งค่ะ
เอาเป็นว่าทอดมันเอา10 ชิ้นจ้าหมูสะเต๊ะ10
หมูสะเต๊ะ 20อุ้ย
อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็กินเราก็มีกำลังวังชา
ฉันไม่ชอบคนแก่ๆเหล่านี้เลยอ่ะปวดนู่นปวดนี่น่าเบื่อ ปวดเข่า เอ๋ไปเอาไอติมมหาชัยมาหนึ่งใส่หมดเลย
สั่งมา
สองถ้วยแล้วกันสองถ้วยใส่เครื่องหมด อุ้ยนี่ผม
นี่คือผมดำธรรมชาติเหรอคะ
นี่คือเคล็ดลับไง
จริงเหรอหนูก็ขนตาปลอมผมก็ผมปลอมอันนี้คือยอมทุกเดือนนี่ตอนเขาท้องเขาก็มาซื้อร้านนี
เขาก็มากินบ่อย้ จำคุณพี่ได้เลยตอนนี้ย้ายบ้านเลยไม่ค่อยได้มาจ้า
เขาขายชุดละยังไงอะพี่จ๋า
ขายชุดละ50ลูกรวมกันได้หมดเลย
เอารวมเอา 2 ชุด
รวมเอาสองชุดละกันจ้า
2 ชุดปังๆค่ะตอนนี้โอบกับกี้นะคะอยู่ร้านแม่วิไลสาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อซึ่งร้านนี้จะเป็นร้านที่ตั้งอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนายชัยอย่างร้านนายชัยเนี่ยคุณยายมดแดงเนี่ยมากินตั้งแต่เรียนพยาบาล
สมัยสาวๆเนาะ
ก็คือ1,000 กว่าปีที่แล้วเพราะตอนนี้ยายมดแดง70 กว่าถ้าตอนชีเรียนพยาบาลโอ้โห
1,070 อุ้ยแม่ก็ยังไม่มีมึง
ไม่มีมึงกูเพิ่งมาเกิดไม่นาน แม่มดแดงมาแล้วก็แม่มดแดงพาดิฉันมาเป็นเวลาอย่างต่ำเดือนละครั้งตั้งแต่เด็กจนแตกสาวย้ายบ้าน
ของสำหรับดิฉันนะคะตั้งแต่ย้ายมาเป็นสะใภ้เมืองเอกเนี่ยอันนี้จะเป็นร้านประจำ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยสุดๆแล้วนะแม่ก็จะมีนี่
มี
สาคูไส้หมูแม่วิไล
แล้วก็มีนี่อ่ะ
กล้วยทอด
กล้วยอบน้ำผึ้ง
ทอดมันแล้วก็
ทอด หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะแต่เดี๋ยวกี้อ่องแม่เดินไม่ไหว
เป็นไรอะแม่วันนี้
เมื่อวานรับอีเวนต์แล้วเขาให้ใส่ส้นสูงแล้วมันยืนเก่งอย่างเงี้ยตอนนี้เดินไม่ได้อ่องอุ้มแม่เข้าร้านหน่อยอ่องอุ้ม
แล้วจะยังไงจะยังไง
หนูก็ไม่ไหวหนูก็อ้วนแม่หนูปวดหลัง
แม่ เข้าไปนั่งที่ร้าน
อ่ะ อ้วนหนึ่งแก่หนึ่งคุณต้องทำยังไงคนสาวๆอย่างเราลำบากใจเหมือนกันนะคะที่แบบว่าเดินเหินคล่องตัวแล้วแบบมีเพื่อน
เดี๋ยวหนู แม่พี่จ๋าเดี๋ยวหนูดึงผมปลอมอีนี่ออกมาให้ เดี๋ยวรับก่อนเท่าไหร่จ๊ะ100จ้า อุ้ยให้หนูพิเศษเหรอคะ
ลูกชายลูกสาวหนู
โอ้ขอบคุณ
อุ้ยก็ติดตามคุณแม่ออม
ขอบคุณนะคะขายดีขายดีนะจ๊ะ
นี่แหละก็คือเข้ามาคุยกิ่งค่ะจะได้แถมเยอะๆ อันนี้นะคะเข้ามาในร้านนะคะบรรยากาศแบบ
เอาล่ะ จริงๆเขาจะมีบูธแบบ
เป็นกันเองวิมีไอติมด้วยแม่
เอาเว้ยเอาหมด
มหาชัยไอศครีมโต๊ะนี้จ้า
เอาโว้ยเหมือนได้กลับบ้าน อย่าหาว่างานงี้ เราจะต้องนี่ก่อน สั่งของทานเล่น
เขามีเกี๊ยวทอดหมูสับหรือจะเป็นทอดมันปลากรายหรือว่าจะเป็นหมูสเต๊ะดีแม่หมูเนื้อก็มี
เราต้องเลือกทำไมในเมื่อเราสามารถได้ทั้งหมดคุณพี่คะ
และเช่นเคยนะคะ นี่ถึงตรงนี้เอามาหมด
สวัสดีครับ รับอะไรดี
ขออนุญาตสั่งแบบแนวดิ่งเลยดีกว่าค่ะ
อย่างละหนึ่งค่ะ
เอาเป็นว่าทอดมันเอา10 ชิ้นจ้า เกี๊ยวสายเอสค่ะหมูสะเต๊ะ10
หมูสเต๊ะ 20อุ้ย หมูสเต๊ะมันแบบมันต้องกินเยอะอ่ะ10 ไม้ก็ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวก็คือยังไงจะกินไหวไหม
เลย คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยในใช้จะมีทั้งเนื้อแล้วก็หมูแม็กกี้สั่ง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาเป็นเส้น
เอาน้ำเอา
แนะนำเป็นเส้นเล็กทุกอย่างใช่ครับ
เอาเส้นเล็กค่ะ
แห้งหนึ่งน้ำหนึ่งไหม
ได้ครับ
เอามาโชว์เอามาโชว์
ได้ค่ะ
ขอเนื้อหมกที่หนึ่งเป็นเกาเหลาเนื้อหมก แล้วก็ขอเป็นเล็กหมูแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งค่ะ
เล็กน้ำนี่เป็นน้ำใสน้ำตกหรือต้มยำ
หนึ่งค่ะ
ต้มยำหมดเลยจ้า
อุ้ยน้ำตกก็น่ากินนะตก
เอาหมูมีน้ำตกอะคะ
มีน้ำตกครับ
มีแม่
งั้นเอาใหม่ที่เป็นหมูเนี่ยนะคะ
ครับ
แห้งต้มยำค่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำตกอะคะ
ครับ
ขอเส้นหมี่หมูน้ำตก
มีตกครับ
แล้วก็
แล้วน้ำอะไรจ๊ะ
น้ำอ้อย
ว้าย
ถ้ามาที่นี่ต้องกินน้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำใจ
ใครคล้องคำไหนด้วยคำว่าใจจะตีแล้วนะ น้ำอ้อยน้ำใจ
รักน้ำอ้อยมาก
อันนี้นะคะ มาแม่
ปากหม้อหนึ่ง
ปักหม้อปักใจ
สาคู
ใครคล้องคำไหนด้วยคำว่าใจจะตีแล้วนะ
หนึ่ง ไปกันที่สาคู
อ่ะ
เร็ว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 พริกพริกพริก มันต้องกล้ามพริกด้วยเผ็ดว่ะผักด้วย
ตอนเด็กๆที่เห็นแบบผู้ใหญ่กินพริกกับสาคูจะรู้สึกว่าเขาเหนือชั้นว่าอย่างเงี้ย
เผ็ดจังเลยอ่ะ
ตอนนี้เราเว้ยระหว่างที่เราคุยงานกันน่ะ ฉันเห็นไฮโซเอไฮโซนุ้ยไฮโซปักกี้สั่งอาหารว่ะ แต่เพื่อนคือทำงานนะนั่นคือมาเที่ยว100%นะ
แม่ปวดตัวอยู่หนูเปิดเอาของ
นึกว่าแก่ระดับเปิดขวดน้ำอ้อยไม่ได้นะมึงน้ำอ้อยน้ำใจ
เดี๋ยวมึงก็ปวดไหล่อีกอ่ะ ชอบขวดแบบเนี้ยเวลาเขาแช่ขวดแบบแก้วๆมันจะดูแบบชื่นใจอ่ะเนาะ
ก็มีเกรฮาวแล้วก็ในใช้เลยที่ยังใช้ยืนยันการใช้ขวดแก้ว อุ้ยขอบคุณค่ะหมู
ว้าย
ครัวหมูจะอยู่ด้านหลัง
หุยแม่อันนี้คือแบบดีมาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาแล้วค่ะ
อุ้ยแม่มีพริกด้วย
อันนี้คือเกาเหลาหมกครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กเนื้อทุกอย่างน้ำตก
กี้ไปอุ้ย อันไหนของ
เส้นเล็กทุกอย่าง
อันนี้เป็นเส้นเล็กแห้งครับ
อุ้ยอันเนี้ยไม่ไหวแล้วว่าอันเนี้ย
ต้นนะครับตัว เนื้อเนี่ยครับ เราจะไม่ใช้เหมือนสูตรคนอื่น ก็คือเราจะไม่เอาเลือดลงไปต้มในหม้อ
อ๋อ
น้ำก็เลยจะไม่ข้น
แต่อร่อยสุดๆแม่เดี๋ยวขอให้ดูเนื้อหมกมันเป็นอย่างนี้แม่
เขาทำแบบไม่เหมือนสูตรไม่เหมือนใครแล้วกันเนาะ พริกเขาเยอะมากเลยอ่ะ
มันคือการเอาเนื้อดิบ
หมกข้างใต้ถั่วงอกเงี้ยเหรอ
หมกข้างใต้
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
แม่กินเป็นปะ
กินได้ละมึง
ของแม่กี้กินอะไรก่อนอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อน
ที่เนี้ยถ้าเป็นน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ใส่เลือดลงไปที่มันจะดูเป็นข้นๆน่ะขอชิมหน่อยก่อน โอ๊ย
นี่อะไรอ่ะอุ้ย
ว้า ย
ไหนบอกกินเล่นคืออาหารหลักมาก่อนวะเขาเสิร์ฟไปแล้วก็ไม่แคร์ก็ยังจะกินอยู่
ใช่ใช่ กินค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตับโปะด้วยเส้นเล็ก
หมูสะเต๊ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณพี่อุ้ยหมูสะเต๊ะดูดีมาก พริกเขาแบบเขื่องอ่ะพริกเขื่องอ่ะมาอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แม่มันอร่อยมากเลยเหรอ
ไส้หมูอย่างนั้นน่ะเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่เหรอ
อือหือถ้าขับมาเนี่ยนะคะก็คืออยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมือง
มันจะอยู่ใต้สะพานกลับรถนิดนึงที่จอดก็พอประมาณนะถ้าเกิดไม่มีก็จอดริมถนนจ้า
ที่เนี่ยมันจะคนละทรงกับแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาฮิตๆกันเนาะแม่กี้เนาะมันจะไม่ใช่น้ำข้นแบบข้นด้วยเลือดอ่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาแยกเลือด
อืม มึงไปแห้งนะเล็กแห้งหมูต้มยำค่ะโอ้ยืนหนึ่งไม่มีสอง
ต้องคลุกให้ถึงเครื่องก่อนวะ ถ้ากินแห้งชอบกินให้มันหวานหน่อยอ่ะไม่ทำไม
เนาะเนาะเนาะด้วยแม่แป๊บ
มันจะถึงอกถึงใจโอ้โห
แค่ต้องคลุกเส้นให้เข้ากันก็คือ
ใช่อย่าให้มันมีขาวๆมันต้องให้แบบโดนเครื่องปรุงให้หมด
เรื่องกินเราจริงจังนะคะ
จนอืดอะจ้ะ
เอาละค่ะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งมาด้วย
มึงคำใหญ่มาก
หนึ่งสองสามแห้งจ้ะ
เรานับวันยิ่งกินคำใหญ่
อืม อร่อยมากเลยค่ะ หมูต้มยำแห้งอร่อยสุดๆเราชอบก๋วยเตี๋ยวแห้งที่นี่มาก
แห้งเลิศมาก จริง
ถ้าหมูก็คือแห้งหมูต้มยำ
อีกคำหนึ่งเท่าเดิมเลยแม่มึงหมูมึงใหญ่จังวะ
นี่ มึงคิดไปเองหรือเปล่า
แต่งงว่าทำไมเขาถึงมีแบบมีไส้ทำไมกูไม่มีไส้วะ
ของกูเป็นหมูไง
อ่ะ
อืม อีกหนึ่ง item ที่ขาดไม่ได้ถ้ามาที่ก๋วยเตี๋ยวนายใช้ได้โปรดสั่งกากหมูเหอะเรา top กับทุกอย่างมันเข้าอ่ะ อืม
ไปที่ของปะกุปะกิบ้างไหม
ไปไปไป
เนี่ย
มาหมูเต็มหมูเต็มมา
เขาก็จะมีการจบด้วยมันทุกไม้นะเพื่อความนุ่ม
จริงๆ ตั้งใจจะเลือกไม้ที่มันที่สุดอ่ะมันเยิ้มๆไปค่ะ
ค่อยๆคลึง
Ready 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 ไป
รูดไหม ไป รีบอย่าเพิ่งเคี้ยวอย่าเพิ่งรีบเคี้ยวเพราะว่าเราต้องจกอันนี้ก่อน
มายากลเหรอ
แม่เร็วแม่เร็วแม่เร็วไม่ทันแล้วมึงเคี้ยวแล้ว
สบายใจ
พวกสาวๆคงไม่กล้ารูดคำละไม้อย่างเรานะ
ได้ลึกกว่านี้อีกนะ
แล้วก็ที่นี่อันนี้ก็อร่อยมากจริงๆนะคะทอดมัน
จึ๋มลงไปหนึ่งจุ๊บ ให้ติดแตงกวามาด้วย
คำเดียวเลยมะ คำเดียวคำใจทอดมันทอดใจ เฮ้ยของจริงร้านนี้ของจริง
สั่งมาก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวจะมาแต่ว่าไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวมาเร็วมาก
เองไปที่
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยว ทอดไปแม่
นี่ข้างในคืออะไรอ่ะข้างในเป็นหมูเนาะ
หมูหมูหมู เกี๊ยวทอดหนึ่ง มาเนี้ยสั่งทุกอย่างนะคะที่นี่ทุกอย่างเหมือนเขา homemade อะ
ใช่
ไปที่ก๋วยเตี๋ยวต่อแม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้กินเนื้อหมกให้ดูหน่อยสิ
คือ อุ้ยเนื้อหมกดูซิว่ามันหมกได้ที่หรือยังมันเป็นชมพูชมพูแล้วถ้าหมกแบบนี้มันจะนุ่มมากคือไม่ได้เอาไปลวกกับหม้ออย่างนั้นอ่ะ
ไม่พูดเลยเหรออธิบายก่อน
เนื้อนุ่มมากเนื้อนุ่มมากๆเนื้อมันเขาเรียกว่าเนื้อสะดิ้งอ่ะสะดุ้งอ่ะไม่ใช่สะดุ้งน้ำร้อนอ่ะ
สะดุด
อ่ะขอเปลี่ยนเลยกัน
เนื้อหมก สมัยสาวๆคือเราจะกินแต่เนื้อหมกเลย
เนื้อหมกดีมากอ่ะขอปรุงให้แซ่บขึ้นหน่อย
ตอนหลังแม็กกี้เขาพูดอะไรของคนเดียวไม่รู้ละ น้องไม่กินกันหรอ แม็กกี้ชวนน้องกินข้าวเร็ว
อ่องแม่ขอแนะนำหมูสเต๊ะ อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปทำฟันมาแม่ปวดฟัน
มีปัญหากับฟันตลอด
งั้นกินเนื้อหมกเพราะว่ามันนุ่มมาก
นุ่มก็ไม่ไหวแม่
แต่ถ้าหมูเงี้ยต้องอีเอหมูแม่อร่อยมาก
เอ๋ต้องทอดมันเอ๋ชอบทอดมัน
ทำไมอ่ะ หลายคนเข้าใจว่าเอ๋อยู่กับเพื่อนกระเทยมากเพศสภาพจริงๆเป็นยังไง
เป็นผู้หญิงนะ
วันนี้ที่เอ๋พูดขึ้นมาว่าปวดประจำเดือนฉันว่ามันต้องการจะส่งสารไปบอกใครที่เข้ามาส่องไอจี
ว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ
ว่าเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมแก่กันขนาดนี้วะ
ไม่ใช่กระเทย มึงด้วยอ่ะมึงปวดหลังมาจากข้างหน้าแล้ว
แต่เดี๋ยวกี้อ่องแม่เดินไม่ไหว นี่ก็กินเราก็มีกำลังวังชา
ฉันไม่ชอบคนแก่ๆเหล่านี้เลยอ่ะปวดนู่นปวดนี่น่าเบื่อ ปวดเข่า ไม่ได้เกี่ยวกับความแก่นะคะการปวดเข่าเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายแบบเช่นเราเดินเยอะ
แก่ด้วย
เรานั่งนานหรือเราออกกำลังกาย
ด้วยภาวะต่างๆเหล่านั้นทำให้ทางนางแมวเนี่ยนะคะต้องมีกล่องยาขอกล่องพยาบาลแม่ให้แม่กี้เร็ว
ขอกล่องช่วยชีวิตหน่อยจ้ะ
อันนี้ไม่ได้เซ็ตนะแม่อันนี้ของจริงบอกเขาด้วย
คือ
เป็นเหมือน
รายการเราเนี่ยเคยทำรายการชื่อดร.สมิธแม่กี้อันนี้คือกล่องยาจากรายการนั้นแม่ใช้ยาอะไรดีอะ
โอ๊ยนี่ไงมีไทลีนอลด้วย ซองนี้ของกลับบ้านได้ไหม
ไม่อันนั้นมาแกะแล้ว
มึงยาแดงขอยาแดงกลับบ้าน
อันนั้นมาแกะแล้วอันนั้นมาแกะแล้วอันนั้นไทยีนอลเดียวก็พอแล้วจบจบ
กินอันนี้ประจำหมดแล้วเวลาปวดใดๆ
ใช่
เป็นไข้กันเหรอคะถ้ากินไทลินอลได้อะไม่มียาอื่นเหรอแม่
อ๋องหนูเชยมากมากลูก
ผู้เกียรติคำถามถามนำแบบนี้มาก
เอ
เป็นไข้อะไรเหรอครับแม่
อ บ้าอ๋องไม่รู้อะไรเลยว่าจริงๆแล้วอะไทยีนอลเนี่ยนะคะนอกจากเขาจะบรรเทาพวกอาการปวดลดไข้นะน้องอ๋องยังบรรเทาอาการปวดพวกเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็บรรเทาอาการปวดอื่นๆได้ด้วยโดยเฉพาะอาการปวดที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันแบบกรึบกรับก็แบบบรรเทาได้หมดเลย
นิดๆหน่อยๆปวดอะไรก็ปวดได้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถบรรเทาอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยจากไข้หวัดปวดฟันปวดประจำเดือนปวดกล้ามเนื้อปวดหลังหรือว่าปวดจากข้อเสื่อมก็ช่วยได้หมดเลยแต่ว่าอย่าลืมอ่านฉลากแล้วก็คำแนะนำข้างกระปุกหรือว่าข้างซองให้ดีก่อนใช้ด้วยไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วก็หยิบกินตามที่ใจหวังอะ
ค่ะ ไม่ได้น้องอ๋องจำไว้ปวดใดๆไม่ต้องทน
ให้ไทลินอลบรรเทาปวดรอบตัวคุณค่ะ
สนับสนุนโดยไทลินอล
กินต่อกินต่อ
เฮ้ยแม่เหมือนกินเล่นๆจักรแร้เปียก
ร้อนจัง ตื้อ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 
จักรแร้เป็นรู จักรแร้อ้วน
อืม
จักรแร้ขนฟูลูกกูร้อง
ดูแล้ว ดูราคาค่ะ
ของแม็กกี้ก่อนนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเส้นเล็กน้ำก็คือประมาณ50
อืม
บาท
อืม
ถ้าเป็นเกาเหลา60 บาท
หมูละแม่
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูของแม่อบนะคะ50 บาทหมดเลยแล้วก็เหมือนเดิมเกาเหลาจะ60 บาทเมื่อกี้ทอดมันปลากายนะคะ10 ชิ้นตรงนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
60 บาทจ้า
อืมราคาดี
แล้วก็ไปที่เกี๊ยวหมูทอดนะคะ12 ชิ้นไซส์ S จาก60เขาดั้มเหลือ30 บาทจ้า
บ้าจริงเหรอ
เนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ย
เฮ้ย
หมูสเต๊ะ10 ไม้70 บาทถ้าสั่ง20 ไม้140 บาท
ถ้ามาดอนเมืองนะคะ ขับเลยวัดหลักสี่สนามบินดอนเมืองอยู่ขวามือขับตรงมาก่อนถึงทางวนกองทัพอากาศ เลี้ยวซ้ายด้วยความเร็วสูงดิฟเลยเรามากินในชัย
หรือไม่ก็จะต้องไปอ้อมข้างหลังได้แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายใหม่อย่างนี้แม่กี้ไปอย่างนั้น
อืม เนี่ยเราอธิบายทางเขาเข้าใจไหม
เอาอย่างนี้เปิด GPS ดู
เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์
ไปแปะดีกว่า
มึงเราต้องแปะเองบ้างว่ะหลายเทปที่ผ่านมามันเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอายนะ
เราใช้ปักกี้เราใช้เท่จนเท่ออกไปแล้วอะมึง
ออกเพราะว่าเขาแปะป้ายปะวะมึงว่า
กูว่ามีส่วน เดี๋ยวเราจะไปแปะป้ายกัน
ต้องแปะเองแล้ว
การันตีความอร่อยขออนุญาต
ใช้ใครไม่ได้แล้ว
ใส่แมสหน่อยนะคะเพื่อส่วนรวม
เราก็ต้องเล็งหาจุดที่เป็นพื้นผิวมันเนาะ
ต้องขอเขาก่อนด้วยว่าเราจะแปะ
ขอใครวะคนเยอะมาก
เอาละค่ะเดี๋ยวไปแปะ
เราจะไปหาจุดที่มันดูดีที่สุด เฮ้ยฝั่ง
ตึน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 ่ตึนตึน
เฮ้ยแม มีไอศกรีมมหาชัยด้วยอะ
ใช่ไงตีมอ่ะแปะแล้วนะแปะแล้วนะอย่างงี้มะ
เอางี้ตรงกลางตรงกลาง
โดดเด่น
เป็นสง่า
เออแปะดิปึ๊บ
หลุดมาแต่น้ำหนัก
ไม่หลุดไม่หลุด อุ้ยมีปลากิมไข่เต่า
เฮ้ยอะไรอะ
ปลากิมขนมถ้วยเอาป้าไปดูปลากิมขนม ถ้วย
อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ
มากินขนมจีนไม่สั่งหนมถ้วยใช่เรื่องเหรอวะ ขนมจีนเลยวะ มากินก๋วยเตี๋ยว
กินขนมถ้วยหน่อยมะ
เอาซื้อหนมถ้วยจ้า
หยิบได้เลยไหมคะจะไปกินที่โต๊ะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ที่โต๊ะนะคะ นี่ใช่โต๊ะของไฮโซ นี่คือไฮโซผู้กว้างขวาง ย่านเมืองทอง
1 2 3 4 5
สั่งอะไรอ่ะ
อันนี้ ฝีมือปักกี้ใช่ไหม หมด10ไม้เนี่ย
ของปักกี้ กินต่อ
กินต่อเมื่อกี้เหมือนต้องลุกไปทำงานเอาละแม่
มันมีไอติมมหาชัยด้วย
นั่นน่ะดี
มึงคิดเห็นยังไงเรื่องไอติมมหาชัย
กูว่าสั่งมาสักหนึ่งปอมลูกไปสั่งไอติมมหาชัยให้แม่
ปอมไม่ต้องปอมทำงานอยู่EA ผู้ซึ่งมาเที่ยว 100% เอ
เอ๋ ไปเอาไอติมมหาชัยมาหนึ่งใส่หมดเลย
สั่งมา
2ถ้วยแล้วกัน2ถ้วยใส่เครื่องหมด
ของแม่เครื่องไหนไม่มีแม่ไม่สนต้องมีข้าวเหนียว
อาแม่ก็เหมือนกันข้าวเหนียว
นี่ค่ะ
เอาแม่เชิญก่อนเลยจ้า
แม็กกี้ก่อนละกันแม่คนกันเองมึงเอาเถอะกูกินแบบมีตำหนิ
อ่ะ
แผ่นนั้นสวย
ดู
กะทิอะ
แล้วมือสั่นเหมือนทีวีแชมเปี้ยน
คำเดียวหมดอีกครั้งค่ะไปค่ะ
กลมกล่อมข้างล่างหวานหวานข้างบนเค็มๆ
ถ้ามาในใช้ แนะนำก๋วยเตี๋ยวสั่งเส้นเล็กถ้าหมูเอาต้มยำแม็กกี้อะถ้าเนื้อ
แห้งอร่อยมาก
เครื่องเคียงอร่อยทุกอย่าง
อ๋อ เนื้อหมกเนื้อหมกเนื้อหมกนะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำนึกไม่ออกว่าจะกินอะไรนะคะขับมาตรงเนี้ยถ้าใครอยู่แถวเนี้ยจะเหมาะมาก
เนื้อหมู มาในชัย
ถ้างั้นแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ อ๋อไอติมมา
ได้ค่ะ
ไอติมมาค่ะ
ไม่ได้ปิด
อย่าหวังว่าแม่จะปิดง่ายๆอุ้ยฟักทองเชื่อมอ่ะพยายามจะตักให้แบบหนึ่งคำได้ครบทุกอย่างซึ่งยากมาก
ปิดท้ายด้วยไอติมมหาชัย อุ้ย อย่างน้อยต้องมีไอติมหน่อยไอติมมีข้าวเหนียวหนึ่งคำจุกๆไปค่ะ
อาจจะกูครบนะ แต่ห้อยนิดนึง ไป เป็นการปิด ได้ดีมากเฮ้ยไอติมเขาแบบ
อร่อยค่ะ
มันหอมมากเลยอ่ะ
ข้าวเหนียวในไอติมมหาชัยนิ่มมาก ทำไมไอติมเขาอร่อยขนาดเนี้ย
ฟักทองอร่อยอ่ะ
อืม
ไอติมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
มหาชัยไอศครีม อือหือ
ต้องปิดรายการแล้วมึงออกมาเร่ง
เอาล่ะเอาล่ะไป
กูว่าอ๋องหิวอย่าลืม
กดแชร์
กดไลค์
กดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
ช่วยกด sub หน่อยนี่ก็ปลายปีแล้วนะคะบางคนน่ะ
ได้มีกำลังใจ
ไม่ค่อยแบบกดติดตามเลย บางทีการกดไลค์ช่องไว้มันเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้แบบไปต่อ
ให้น้องอ๋องเขามีแรงที่จะสู้ในการคิดงานดีๆออกมา
อะไรอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดกระดิ่งเขาเรียกติดกระดิ่งปะวะ
กดตุ่ม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ใครมีร้านอาหารอะไรที่แบบอยากให้ไปนะคะลองแนะนำเข้ามาเพราะว่าอาจจะไม่ไปก็ได้ <laughs> เพราะเราเชื่อมั่นตัวเองมากๆว่าแบบร้านไหนอร่อย
ฝากด้วยค่ะเจอกันใหม่กับ EP หน้าของกี้ซดโอปโซ้ยวันนี้เราสองคนโอบค่ะ
พี่ค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออเพิ่งเห็นว่าเขามีโต๊ะหินอ่อนด้วยอ่ะเขาเอาไปรองรับใครอ่ะ
ตอนแรกกูขอออกไปนั่งนะ ออกไม่ให้
นายทหารเนี้ยเหรอ หรอ
ออกให้กูมานั่งโต๊ะหน้าติจูเอียะอยากให้กล้องอ้อมไปดูว่าอีกนิดเดียวขาเก้าอี้โอบอะปักฟักทองตีจูเอียะแล้ว
ดีมาก
อันนี้มันแบบถึง origin
ท่านเจ้าขา
ตรงเนี้ย